ช่วงเกร็ดสภา
คุณผู้ชมสงสัยกันไหมนะครับว่าเรื่องของการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีเขามีการพิจารณากันอย่างไรและในส่วนของ PBO หรือว่าสำนักงบประมาณของรัฐสภามีส่วนสนับสนุนในการพิจารณาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันในช่วงของเกร็ดสภาวันนี้กันเลยครับ และวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บุ๋มกันครับวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ PBO หรือว่าสำนักงบประมาณของรัฐสภากันต่อนะฮะสวัสดีครับพี่บุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึง PBO หรือว่าสำนักงบประมาณของรัฐสภา มีบทบาทในการเข้าไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณต่างๆอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ก็เนื่องจาก PBO นะคะ เรามีหน้าที่ในการจัดทำเอกสารประกอบการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีให้กับสมาชิกรัฐสภานะคะ ดังนั้นในวาระที่หนึ่งนะคะ เรามีการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี รวมไปถึงเอกสารวิชาการเฉพาะเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การวิเคราะห์ รายจ่ายงบกลาง หรือว่าเงินนอกงบประมาณนะคะ มีเอกสารวิชาการหลายฉบับที่เราได้สนับสนุนเป็นข้อมูลให้กับสมาชิกในการพิจารณา นอกจากนี้ในการ สนับสนุนตรงนี้เราได้มีการจัดสัมมนาวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเผยแพร่ข้อมูลให้กับสมาชิกรัฐสภา หรือว่าบุคคลในวงงานรัฐสภารวมถึงสมาชิกอื่นๆที่สนใจนะคะ เข้ามา รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือในส่วนของวาระที่หนึ่ง
ใช
แล้ววาระที่สองนะครับพี่บุ๋มครับเป็นอย่างไรครับ
่ วาระที่สองนะคะ PBO ได้มีการจัดทำรายงานวิเคราะห์รายกระทรวง หรือว่ารายหน่วยงาน ซึ่งมีกว่า ยี่สิบ กระทรวงหรือ สี่ร้อย หน่วยงานนะคะ ซึ่งเราได้มีการจัดทำ รายละเอียดของการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงาน รวมไปถึงเราได้มีการนำระบบ Trello นะคะ เพื่อมาสนับสนุนข้อมูลตรงนี้ให้สมาชิกสามารถเข้าถึงรายงานการวิเคราะห์รายกระทรวงของเราได้อย่างสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
อืมนอกจากนั้นแล้วได้ยินว่ามีศูนย์ปฏิบัติการด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือเนื่องจากว่าเราได้มีการสนับสนุนข้อมูลให้กับสมาชิกใช่ไหมคะ เราจึงได้มีการจัดเตรียม ข้อมูลหรือสถิติข้อมูลรวมไปถึงจัดตั้งศูนย์ PBO เพื่อสนับสนุนข้อมูลตามที่สมาชิกร้องขอ เพื่อให้สมาชิกสามารถมีข้อมูลประกอบในการพิจารณาได้ทันท่วงทีค่ะ
อ๋อเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดเราย้อนไปในส่วนของวาระที่หนึ่งเราจะได้ยินคำว่าเอกสารทางวิชาการ
ค่ะ
เอกสารทางวิชาการเนี่ยฮะที่มาที่ไปขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ในกว่าที่จะได้เอกสารแต่ละฉบับนะคะ เราจะมีคณะกรรมการกลั่นกรองคุณภาพของเอกสารวิชาการ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะคะ คือคณะกรรมการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารวิชาการของสำนักงบประมาณของรัฐสภา โดยคณะกรรมการชุดนี้จะมีหน้าที่ตรวจสอบทั้งรูปแบบรายละเอียดหรือรวมไปถึงข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะมีการเผยแพร่ให้กับประชาชนหรือเผยแพร่ให้กับสมาชิก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเอกสารที่เราเสนอไปเนี่ยค่ะมีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือตามแนวทางของหลักวิชาการค่ะ
อืม โอ้โห ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณผู้ชมบอกว่าถ้าอยากจะเข้าไปติดตามเรื่องของเอกสารเรื่องของข้อมูลต่างๆ กับทาง PBO สามารถที่จะเข้าไปดูศึกษาได้ทางช่องทางไหนบ้างครับพี่บุ๋ม
ค่ะสำนักงบประมาณของรัฐสภาเรานะคะได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเอกสารวิชาการผ่านหลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไลน์ Official TikTok หรือ X นะคะก็อยากเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของแผ่นดินของเรานะคะให้เป็นไปอย่างเหมาะสมคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บุ๋มนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็ให้ข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามกันอยู่นะฮะขอบคุณนะครับพี่บุ๋ม
ขอบคุณค่ะ